ในเมืองเล็กๆ ที่ผู้คนมักเร่งรีบจนลืมมองท้องฟ้า มีร้านกาแฟเล็กๆ แห่งหนึ่ง ชื่อว่าหอมกรุ่น ซ่อนตัวอยู่ในซอยเงียบสงบ ที่นั่นมีหญิงสาวชื่อแพร เจ้าของร้านผู้หลงใหลในกลิ่นกาแฟ และชายหนุ่มปริศนาที่เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตของเธอ พร้อมถ้วยกาแฟ M9 Coffee Plus ที่นำพาให้หัวใจเต้นอีกครั้ง แพรเปิดร้านกาแฟทุกวันตอน เจ็ดโมงเช้า แม้ฝนจะพรำแค่ไหน เธอก็ยังคงชงกาแฟสูตรพิเศษที่ผสม M9 Coffee Plus กับคอลลาเจน ให้ลูกค้าประจำที่บอกว่า กินแล้วสดใส หน้าใส แถมอารมณ์ดี เช้านั้นฝนตกหนัก เธอคิดว่าไม่มีใครจะมา แต่มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินกางร่มเข้ามา
มีเมนูที่ช่วยให้ลืมแฟนเก่าไหมครับ
เขาถามยิ้มยิ้ม เธอยิ้มตอบ
ลองกาแฟสูตรคอลลาเจนดูไหมคะ อาจจะช่วยให้หัวใจคุณนุ่มนวลขึ้น เขารับแก้วกาแฟไปเงียบๆ กลิ่นหอมของกาแฟ M9 Coffee Plus ทำให้เขาเงยหน้ามองเธออีกครั้ง และนั่นคือจุดเริ่มต้น
เขาชื่อไทม์นักเขียนบทโฆษณาที่เพิ่งอกหัก เขากลับมาที่ร้านทุกวัน สั่งกาแฟเดิม พูดคุยกับแพรเรื่องหนังสือ เรื่องกาแฟและชีวิต เขาบอกว่า
กาแฟเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนได้คุยกับใครสักคน แม้จะอยู่คนเดียว
เธอหัวเราะ
มันใส่คอลลาเจนไง มันไม่ใช่แค่บำรุงผิว แต่มันบำรุงใจด้วยมั้ง
ช่วงเวลานั้นกลายเป็นความผูกพันเงียบๆ แต่ชัดเจนในทุกถ้วยกาแฟ
วันหนึ่ง แพรเห็นไทม์อยู่กับผู้หญิงอีกคนในร้านเดียวกัน แพรไม่กล้าเดินเข้าไป เธอกลับร้าน ปิดไฟเร็วผิดปกติ วันต่อมาไทม์มาร้านแต่เธอไม่เปิดประตู เขาทิ้งโน้ตไว้ใต้ถ้วยกาแฟ
เธอคือความสงบในชีวิตที่วุ่นวายของฉัน อย่าให้เรื่องเข้าใจผิดทำลายสิ่งที่เราสร้างมาเลย แค่รอฟังความจริงก่อน
แต่ยอมเปิดใจ เขาอธิบายว่า
ผู้หญิงคนนั้นคือเพื่อนสมัยมหาลัยที่มาขอคำปรึกษาเรื่องงาน
ผมกำลังที่จะบอกในถ้วยกาแฟถัดไป
แพรหัวเราะเบาๆ แล้วคุณไม่คิดจะเล่าให้ฉันฟังเหรอ
พวกเขานั่งดื่มกาแฟด้วยกัน ฝนยังตก กลิ่นกาแฟหอมละมุนเหมือนเดิม แต่หัวใจพองโตมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
หลายเดือนผ่านไป ร้านหอมกรุ่นเริ่มมีลูกค้ามากขึ้น เพราะคนเริ่มพูดถึงกาแฟ M9 Coffee Plus ว่าดื่มแล้ว ผิวดี และรักลงตัว ทำเปิดตัวนิยายเล่มแรกของเขา
กลิ่นกาแฟในวันฝนพรำ
โดยเขียนจากเรื่องจริงของเขากับแพรบนปกหนังสือ มีประโยคหนึ่ง
และในวันเปิดตัวหนังสือ ไทม์คุกเข่าขอแพรแต่งงาน พร้อมถ้วยกาแฟถ้วยแรกที่เขาเคยดื่มในร้านเล็กๆนั้น
ทั้งสองเข้าพิธีวิวาห์ณร้านกาแฟหอมกรุ่น คุ่รักคู่รสคู่ใจ กาแฟ M9 Coffee Plus